สวัสดีค่ะ เราชื่อ Miki นะ ตอนนี้เรามีความในใจอยากจะบอกใครบางคนตอน 6 โมงเช้ากับ 11 นาที แล้วก็ วันเวลาดีๆด้วย วันนี้ที่ 4 เดือนสิงหาคม เป็นเดือนถึงวันแม่ อย่าลืมบอกรักแม่กันนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ เพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบว่า บอกความรู้สึกของเราในตอนนี้ที่แบบมันเป็นอยู่ตอนนี้ คือเราเป็นคนที่พูดบอกความรู้สึกใครไม่เป็นไม่เก่งด้วย เราเป็นคน ห้วนๆ ประมาณนั้น แต่คือ เพลงนี้ คือ เราจะบอกเลยว่า เหมือนอยากจะร้องอยากจะอัดคลิปนะ แต่ คือเรา ร้องเพลงไม่เก่ง เราร้องได้นิดหน่อย แต่ เราเล่นดนตรีไม่เป็น เราดีดกีตาร์ไม่เป็น แล้วก็ มันมีความรู้สึกที่เราอยากจะบอกว่า ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ว่ารักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรก็รู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานเธอนั้นช่างดีพร้อมกับใครคนไหนที่เจอ ฉันจะไม่เจ้าชู้ ฉันจะไม่โหดร้ายกับเธอ ฉันจะมั่นคงไว้กับใจ ที่ฉันให้เธอ เมื่อใดเธออ่อนล้า กับสิ่งรอบตัวที่ทำให้เสียใจ ฉันจะเป็นคนนั้น จะคอยดูแลปลอบใจ ขอบคุณมากค่ะ หมดแล้ว คือ มันหาความเพราะไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แล้ว มันไม่มีความพร้อม มันเป็นเพลงรักอ่ะ มันไม่หวานเลย มันไม่ซึ้งอ่ะ แต่ทั้งหมดเนี่ย มันหาไม่ได้ใช่ไหม แต่แบบ สิ่งหนึ่งที่ เธอจะสัมผัสได้คือความจริงใจที่เราจะมีให้ ขอบคุณมาก